titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ดูเหมือนไตรมาสที่สามกำลังใกล้เข้ามาแล้ว และปีใหม่กำลังจะมาถึง และทีวีดาวเทียมแต่ละช่องก็เริ่มเตรียมตัวสำหรับปีหน้าด้วยเช่นเดียวกัน ในขณะที่หูหนาน Satellite ที วี ได้มีการจัดประชุมการส่งเสริมการลงทุนปี สองพันยี่สิบสอง ทางบริษัทได้ประกาศรายชื่อภาพยนตร์สำหรับปีหน้า โดยในจำนวนนั้นมีรายชื่อของละครเรื่อง Being a Hero ที่นำแสดงโดยเฉินเสี่ยว และหวังอี้ป๋อ และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาในการประชุมส่งเสริมการลงทุน ที่จัดโดย Dragon ที วี ในโปสเตอร์ละครเรื่อง Being a Hero ได้รับการจดทะเบียนแล้ว ซึ่งก็ได้ทำให้หลายคนรู้สึกแปลกใจอย่างมากค่ะ เพราะเรามักจะไม่ค่อยได้เห็นพวกเขาร่วมมือกัน โดยทั่วไปแล้วเจ้อเจียง Satellite ที วี ปักกิ่ง Satellite ที วี และ Dragon ที วี พวกเขามักจะนำละครเรื่องเดียวกันมาโปรโมทร่วมกัน แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดก็คือ ทีวีดาวเทียมหูหนานผู้ซึ่งไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด แต่มีการโปรโมทละครเรื่องเดียวกันกับ Dragon ที วี อันที่จริงเป็นเพราะว่าละครเรื่องนี้มีประเด็นร้อนมากมาย อันดับแรกก็คือเฉินเสี่ยว ซึ่งเป็นหนึ่งในนักแสดงนำชาย ได้รับการปลูกฝังโดยนักเขียนบท และโปรดิวเซอร์ชื่อดังอีเจิง และเขายังคงรักษาชื่อเสียงที่ดีมากๆไว้ได้ ในหัวข้อยอดนิยมเมื่อเร็วๆนี้ คนน่าเกลียดในชุดโบราณจากการปรากฏตัวของเขา ในเมืองหัวลู่ เฉินเสี่ยวได้มีผลงานที่มีชื่อเสียงมากมายเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา เช่น ตำนานของลู่เจิน กระบี่เยยุทธจักร และผลงานอื่นๆ ได้ทำให้เฉินเสี่ยวเป็นที่นิยมอย่างมาก ล่าสุดเขาได้กลับมาสวมชุดโบราณและถ่ายทำเมืองหัวลู่ กับหลิวอี้เฟย ซึ่งมีข่าวว่าจะออกอากาศในปลายเดือนพฤษภาคม ปัจจุบันคือการทดสอบสำหรับเขาในเรื่อง Breaking Trot เฉินเสี่ยวรับบทเป็นนักข่าวสายลับ ที่มีผมสั้นเกรียนและเพิ่งออกจากคุก ที่แตกต่างจากภาพลักษณ์ที่หล่อเหลาของเขาอย่างสิ้นเชิง นอกจากนี้ยังมีนักแสดงหนุ่มหวังอี้ป๋อที่ร้อนแรงมากที่สุด ในวงการบันเทิงในขณะนี้ แม้ว่าหลายคนจะพูดก่อนหน้านี้ว่า การบันทึกรายการ Day Day Up เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาของเขา อันที่จริงรายการนี้ยังได้เปิดโอกาสให้เขามีโอกาส แสดงตัวตนที่ดีของเขาอีกด้วย ทำให้เขาสามารถปรากฏตัวต่อหน้าผู้ชมได้สัปดาห์ละครั้ง และตอนนี้เขาไม่มีแพลตฟอร์มสำหรับการเปิดเผยตัวตน เขาทำได้แค่เพียงพึ่งพาผลงานอื่นๆเท่านั้น เนื่องจากละครเรื่องเฉินชิงลิงระเบิด หวังอี้ป๋อได้ขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดในวงการบันเทิง อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามละครคู่ชายเป็นดาบสองคม ซึ่งไม่เพียงแต่ทำให้เขาได้รับความนิยมอย่างมาก และขึ้นสู่จุดสูงสุดเท่านั้น แต่ยังทำให้เขาต้องต่อสู้กับเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และไม่สามารถละทิ้งภาพลักษณ์เหล่านี้ได้ ก่อนหน้านี้เขาและเจ้าลี่อิง ได้ร่วมมือกันในละครเรื่องนางโจร ความเป็น ซี พี ของพวกเขาได้ถูกกล่าวถึงยังไม่รู้จบ และมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับพวกเขา ในขณะเดียวกันเขากำลังพบกับกระแสใหม่ จากละครนักแสดงนำชายสองคน เรื่อง Being a Hero ที่มีความสำคัญต่ออาชีพการงานของเขาเป็นอย่างมาก และหลายๆคนก็รอดูผลงานของเขาในละครเรื่องนี้อีกด้วยค่ะ ซึ่งเป็นละครเรื่องสุดท้ายของเขา เนื่องจากเขาได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางของวงการภาพยนตร์ อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว นอกจากธีมของเรื่องนี้ที่เป็นประเด็นร้อนแล้ว ในฐานะที่เป็นละครสืบสวนคดีต่อต้านยาเสพติด ก็มีการรับรองอย่างเป็นทางการอีกด้วย และเนื้อหาเกี่ยวข้องกับผู้ค้ายา และสายลับ ซึ่งเป็นหัวข้อหลักที่ดูเหมือนจะไม่ยอมใครง่ายๆ เดิมทีหนึ่งในประเด็นร้อนของหัวข้อสังคม ในช่วงสองปีที่ผ่านมาก็คือ การขจัดพวกอันธพาลและความชั่วร้าย ผลงานที่คล้ายคลึงกันก่อนหน้านี้ แม้ว่าจะถูกลบไปแล้วก็ยังดำเนินการอย่างแข็งแกร่ง และคำพูดจากปากต่อปาก และการให้คะแนนก็วินวินทั้งสองฝ่าย ดังนั้นความคาดหวังสำหรับละครเรื่องนี้ก็สูงมาก ในขณะเดียวกันนักแสดงนำชายทั้งสองก็มีความโดดเด่น และเป็นที่นิยมอย่างมากเช่นเดียวกัน ตัวละครสนับสนุนสองตัวที่ปรากฏในโปสเตอร์นั้น ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน หวังจินซองและหลิวอี้จุน เป็นที่รักของผู้ชมมาโดยตลอด และกลายเป็นผู้เล่นอันดับต้นๆในแวดวงนักแสดงรุ่นเก่า ทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยม และมีเสน่ห์ของคนสองคนทำให้ผู้ชมตั้งตารอ ว่าพวกเขาจะเริ่มต้นการแข่งขันในโลกของละคร ทั้งหมดนี้คือสาเหตุที่ทำให้ละครเรื่องนี้ ได้รับความนิยมและร้อนแรงอยู่เสมอ แม้ว่าวันเวลาจะผ่านไปกว่าหนึ่งปีแล้ว ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่ารายการสุดท้ายจะออกอากาศในหูหนาน Satellite ที วี หรือ Dragon ที วี หรือจะออกอากาศพร้อมกันบนทีวีดาวเทียมสองแห่ง ก็ไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความนิยมของละครเรื่องนี้อย่างมากค่ะ เมื่อไม่กี่วันก่อน ได้มีรายการวาไรตี้โชว์ทาง Mango ที วี ที่วางแผนที่จะเชิญเซียวจ้าน ในการประชุมส่งเสริมการลงทุน ที่เรียกว่า Peach Blossom Land in the City หรือดอกพีชบานสะพรั่งในเมือง ซึ่งคล้ายกับ Wonderful City หรือเมืองมหัศจรรย์ เมื่อพูดถึงฉงชิ่ง ปฏิกิริยาแรกของแฟนๆที่นึกถึงก็คือเซียวจ้าน ซึ่งเป็นการตีความของประโยคที่ดีที่สุด เพราะเขาได้ทำให้ทุกคนตกหลุมรักเมืองฉงชิ่ง เซียวจ้านเคยได้รับตำแหน่งทูตการท่องเที่ยวของฉงชิ่ง และเคยส่งเสริมความงามและอาหารอร่อยของบ้านเกิดของเขา สถานศึกษาเก่าของเขามักจะกล่าวถึงศิษย์เก่าอย่างเซียวจ้าน เมื่อมีการเปิดรับนักศึกษาใหม่ และอื่นๆ และตอนนี้เขาก็เป็นผู้มีชื่อเสียงที่มีอิทธิพลอย่างมากในฉงชิ่งแล้ว ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมรายการวาไรตี้นี้ จึงได้เชิญเซียวจ้าน นอกเหนือจากความคับข้องใจระหว่างแฟนๆ ในเรื่องการออกอากาศของ The Oath of Love ที่ล่าช้านานนับปีแล้ว การดูรายการวาไรตี้นี้ที่ไม่ได้มีความสนุกสนานมากนัก แต่ก็มีความหมายมากทีเดียวค่ะ ซึ่งก็เป็นการร่วมงานกันกับเหล่าคนดัง ในแวดวงวรรณกรรมและศิลปะ เราจะได้สัมผัสและสำรวจเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม และการสร้างพิพิธภัณฑ์ชุมชนสำหรับแต่ละสถานที่ เพื่อให้สามารถเปิดใช้งานบล็อกได้เร็วเหมือนเครื่องยนต์ติดเทอร์โบ เพื่อรวบรวมความนิยมและสร้างถนนสายเก่าให้เป็นสถานที่ที่ทันสมัย ในกระบวนการนี้เป็นการสร้างความผูกพันทางอารมณ์อย่างลึกซึ้งกับคนในท้องถิ่น เยียวยาซึ่งกันและกัน และค้นหาแหล่งดอกพีชที่เบ่งบานในเมือง แม้ว่าสถานการณ์แพร่ระบาดจะรุนแรงมาก แต่ภายใต้เงื่อนไขของการปฏิบัติตามข้อกำหนดในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาด สำนักวิทยุภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ปักกิ่ง ได้ประสานงานสถานที่ถ่ายทำสำหรับทีมงานอย่างแข็งขัน ดังนั้นการถ่ายทำของทีมงานจะผ่านไปด้วยดี ในปีที่แล้วรายการวาไรตี้มากมายได้เสนอชื่อให้กับเซียวจ้านในการประชุมส่งเสริมการลงทุน แขกที่ถูกเสนอชื่อมากที่สุด และถูกพบบ่อยมากที่สุดมักจะเป็นเซียวจ้าน แต่ท้ายที่สุดก็ล้มเหลว เนื่องจากปีที่แล้วตารางงานของเซียวจ้านเต็มตลอดทั้งปี เขาจึงมุ่งเน้นไปที่การถ่ายทำและการแสดงละครเวทีของเขา และเขาก็ยุ่งเกินไป ปีนี้อาชีพการงานของเขาค่อนข้างยุ่ง และตารางงานของเขาก็เต็มตลอดทั้งปี เช่นเดียวกัน จะเห็นได้ว่าสถานะทางธุรกิจของเขาดีมากทุกครั้ง ดังนั้นจึงอาจมีความเป็นไปได้ที่เขาจะเข้าร่วมในรายการวาไรตี้ อย่างไรก็ตาม ทุกอย่างยังคงเป็นไปตามประกาศอย่างเป็นทางการ เค้กชิ้นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากการพูดคุยของแฟนๆเท่านั้น แต่เป็นเพราะทีมรายการได้ส่งคำเชิญไปแล้ว และเซียวจ้านยังไม่ตอบรับคำเชิญ ถ้าเขายอมรับรายการวาไรตี้นี้จริงๆ หลังจากเสร็จสิ้นการถ่ายทำเรื่องทะเลในฝัน เขาจะเดินทางไปที่บ้านเกิดของเขาที่ฉงชิ่ง เพื่อบันทึกรายการและตอกย้ำเรื่องเก่าๆ เซียวจ้านเป็นศิลปินชั้นยอดที่ไม่ได้ปรากฏตัวในรายการวาไรตี้มานานแล้ว เขามีความรู้มากมายและมีฐานแฟนสดจำนวนมาก พวกเขามีความคิดเหมือนกัน ก้าวเข้าไปสู่จุดหมาย และกวาดความนิยมไปทั่วทั้งเครือข่าย รายการวาไรตี้เป็นสถานที่ที่ให้เหล่าคนดัง ได้แสดงออกและให้บริการแฟนๆของพวกเขา เรายังสามารถดูความนิยมแบบเรียลไทม์ของคนดัง และดูความนิยมที่แท้จริงของพวกเขาได้อีกด้วย รายการค้นหาที่มาแรงจึงได้ปรากฏขึ้นด้วยเหตุนี้ ตราบใดที่พวกเขาทำให้เกิดการพูดคุยอย่างร้อนแรงมากขึ้น ในหลายๆหัวข้อ ปริมาณการอ่านของหัวข้อก็จะสูงขึ้นมากตามไปด้วย และมีโอกาสเข้าสู่การค้นหาที่มาแรง และเซียวจ้านสามารถพูดได้ว่า เป็นผู้ที่มักจะปรากฏตัวบ่อยๆ ในการค้นหาที่มาแรง การค้นหาสุดฮอตครั้งสุดท้ายก็เหมือนเดิม ทุกข่าวของเขา รูปภาพที่เขาแบ่งปัน บล็อกบัสเตอร์ที่เขาสร้างอย่างพิถีพิถัน การรับรองที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการขายของเขา วล็อกที่ยอดเยี่ยมของเขา แต่ละบทความมียอดไลค์และความคิดเห็นมากกว่าหนึ่งล้านครั้ง ซึ่งน่าทึ่งอย่างมากค่ะ ด้วยเหตุนี้คำพูดและการกระทำของเซียวจ้าน จึงอยู่ในการค้นหาที่ร้อนแรง และผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วน จะแสดงความคิดเห็น และยังได้พบไดนามิกของเซียวจ้าน ซึ่งเป็นบทพูดคนเดียวที่ทำขึ้นเมื่อเขาอายุ สามสิบ ปี เป็นการวิเคราะห์ตัวเอง บทสรุปของอดีตและความคาดหวังในอนาคต ไดนามิกนี้ยังทำให้เราได้เห็นธรรมชาติที่แท้จริงของเขา อิทธิพลตอนที่อ่านมี ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม ล้านไลค์ รีโพสต์และคอมเมนต์มากกว่า หนึ่ง ล้านครั้ง อันที่จริงแต่ละแพลตฟอร์มของเขามีมากกว่า หนึ่ง ล้านครั้ง จะเห็นได้ว่าจำนวนแฟนโสดของเซียวจ้านมีจำนวนมากมายมหาศาลในความบันเทิงภายในประเทศในปัจจุบัน เขาเป็นคนเดียวและไม่มีใครสามารถแซงหน้าเขาได้ คนเดียวที่สามารถแซงหน้าของเขาได้ก็คือ ตัวเขาเอง หลายคนได้เริ่มติดตามเขาครั้งแรก เพราะชอบรูปร่างหน้าตาของเขาที่หล่อเหลาและสง่างาม ต่อมาเมื่อเราได้เห็นพรสวรรค์ของเขา สุดท้ายได้รู้สึกว่าบุคลิกของเขานั้นดีมาก เขามีความเรียบง่าย ไม่เย่อหยิ่งและทุกบทบาทของเขานั้นโดดเด่นอย่างมากค่ะ ตัวละครของเซียวจ้านที่ผ่านการทดสอบมาโดยตลอด ไร้ที่ติ ไม่มีเรื่องอื้อฉาว ตัวละครของเขาเป็นความบันเทิงภายในประเทศ ที่ไหลลื่น มีชีวิตชีวาเพื่อความบันเทิง เมื่อเทียบกับคนดังคนอื่นๆแล้ว ความคิดเห็นจะน้อยกว่ามากถึงสองเท่า ซึ่งเป็นช่องว่างขนาดใหญ่มาก เมื่อเร็วๆนี้ Golden China Pop Music Golden Melody List ได้ออกเอกสารอย่างเป็นทางการเพื่อประกาศรายชื่อผู้เข้ารอบ ในพิธีเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ด ปี ของกวางโจว Seven Anniversary Ceremony ของ Global Chinese Pop Music Golden Melody List ในขณะเดียวกันเซียวจ้านในฐานะนักร้องหนุ่ม ที่ทรงพลังยังประสบความสำเร็จในการคัดเลือก และเสนอชื่อเพื่อเข้าชิงรางวัล All Round Artist Award ซึ่งเป็นที่ยอมรับของผู้ชมอย่างแท้จริง เขาประสบความสำเร็จอย่างมากในด้านการแสดง การร้องเพลงและการเต้น นับตั้งแต่มีการประกาศรายชื่อผู้เข้ารอบสุดท้ายอย่างเป็นทางการ งานนี้ก็ได้ดึงดูดความสนใจและการพูดคุยกันอย่างดุเดือด ของชาวเน็ตจำนวนมากบนอินเทอร์เน็ต การฉลองครบรอบ เจ็ด ปีของชาร์ตเพลงป๊อปจีน ระดับโลกที่กวางโจว ในรายการอย่างเป็นทางการที่เผยแพร่ โดย Global Chinese Pop Music List ได้ปรากฏชื่อของนักร้องที่มีชื่อเสียงเช่น หลิวอีหนิง เฟิงทีโม่ จางเจีย จางจินอิง เหรินเจียหลุน และนักร้องคนอื่นๆ ในขณะเดียวกันรางวัลที่ออกโดยงานนี้ ก็มีอิทธิพลอย่างมากเช่นเดียวกัน ในรายชื่อผู้เข้ารอบอย่างเป็นทางการ เราได้เห็นชื่อของนักร้องเสี่ยวจ้าน ซึ่งจริงๆแล้วค่อนข้างปกติมาก เนื่องจากความแข็งแกร่งและรูปลักษณ์ของเขา ในแง่ของทักษะการแสดง ผลงานการแสดงของเขาได้ก้าวไปสู่ต่างประเทศ ในฐานะนักแสดงที่มีผลงานมากมาย ได้พบกับผู้ชมและแฟนๆในต่างประเทศอย่างต่อเนื่องเสมอมา เช่น The Ode of Love ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน เอ็ดฟอร์ด จูเซียนกระบี่เทพสังหาร ปรมาจารย์ลัทธิมาร หมาป่าจอมราชันและภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์เรื่องอื่นๆ นอกเหนือจากการได้รับการยอมรับจากผู้ชมสำหรับทักษะการแสดงที่ดีของเขาแล้ว เสี่ยวจ้านยังมีพลังในการร้องเพลง และการเต้นในฐานะนักร้องอีกด้วย เสี่ยวจ้านยังได้ทำหน้าที่เป็นนักร้องนำในกลุ่ม เอ็กซ์ ไนน์ หยุดลีก เมื่อเขาเดบิวต์ในครั้งแรก แฟนๆหลายคนถูกดึงดูดจากความเป็นนักร้อง เมื่อเขาเดบิวต์ในครั้งแรก การร้องเพลงของเสี่ยวจ้านมีเสน่ห์เฉพาะตัว ที่สามารถเข้าถึงหัวใจผ่านน้ำเสียงที่ไพเราะของเขา เหมือนได้รับการเยียวยาจิตใจ จากรอยยิ้มของเขาที่ปลอบใจผู้คน และทำให้ผู้ฟังมีพลังงานบวก เมื่อพูดถึงเพลงที่เขาร้อง นอกจากเพลงที่ร้องตอนเดบิวต์ครั้งแรกแล้ว ทุกเพลงที่ร้องในรายการ Our Song ก็น่าประทับใจไม่แพ้กัน บนเวทีในงานปาร์ตี้ต่างๆ หรือซิงเกิลเพลงเดี่ยว Made to Love ที่ปล่อยออกมาโดยเสี่ยวจ้าน ยังเป็นที่ชื่นชอบของผู้ชมทั้งในประเทศและต่างประเทศ และได้ทำลายสถิติความสูงสุดใหม่ วันนี้เขาได้อาศัยความพยายามและความแข็งแกร่งของเขาเอง บวกกับการป้องกันและการสนับสนุนจากแฟนๆ อย่างเงียบๆ การได้เห็นเสี่ยวจ้านได้รับการเสนอชื่อเพื่อเข้าชิง รางวัล All Round Artist Award ในรายการงานฉลองครบรอบ เจ็ด ปี ของรายการเพลงป๊อปจีนทั่วโลก ที่ประกาศอย่างเป็นทางการโดย Global Chinese Pop Music List ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากค่ะ นอกจากนี้เขายังได้รับรางวัลอีกหลายรางวัลได้แก่ รางวัลนักร้องชายยอดเยี่ยม รางวัลนักร้องชายยอดนิยม และรางวัลนักร้องชายที่ทรงอิทธิพลที่สุด ในขณะเดียวกันรายการนี้ยังได้สรุปว่าเสี่ยวจ้านเป็นนักแสดงและนักร้องที่ทรงพลังอย่างแท้จริง และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ